และในวันนี้ทางด้านของบิ๊กเต่าก็ได้มีการออกมายืนยันในคดีเรียกรับผลประโยชน์ของบอสพรซึ่งก็มีความคืบหน้าไปมาก แล้วก็ย้ำว่าไม่ได้มีตำรวจในสังกัดเรียกเก็บเงิน ซึ่งตนนั้นก็ได้เร่งการประชุมเพื่อหาแนวทางในการทำคดีให้แล้วเสร็จ ซึ่งเมื่อเวลา 11:30 น.เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ที่อาคารประชาอารักษ์ กองบังคับการปราบปรามทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพ ผู้บัญชาการและพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการ ได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีดิไอคอนกรุ๊ป โดยทางด้านของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วก็ได้มีการเปิดเผยว่า ในกรณีของนางสาวกฤษอนงค์เจ้าของเพจกฤษอนงค์ด้านโกง ซึ่งในวันนี้ก็จะมีการประชุมในช่วงบ่ายเพิ่มเติม และในกรณีนี้โดยจะรีบเร่งรัดให้คดีแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่ แต่ก็จะพยายามให้เสร็จเร็วที่สุด และก็จะพยายามทำควบคู่กันไป เพราะอยากจะให้มันจบเร็วๆ สัก 1-2 เคส และในส่วนของที่เหลือก็จะต้องมีการสอบสวนพยานอีกหลายส่วน ซึ่งในการประชุมของวันนี้ก็จะสามารถบอกได้ว่าสำนวนนั้นจะแล้วเสร็จในวันไหน เมื่อถามต่อว่าในเบื้องต้นพอจะทราบหรือไม่ว่าจะเข้าข่ายของความผิดข้อไหนบ้าง ทางด้านของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วก็เปิดเผยว่าที่ทำอยู่ก็คือกรรโชกทรัพย์ เพราะพยานหลักฐานก็ชัดเจน แต่ทราบข้อมูลมาว่าพยานนั้นยังให้การเรื่องวันที่จะจ่ายเงิน ซึ่งมันก็ยังคงไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็ในส่วนของหลักฐานทางด้านของวิทยาศาสตร์ก็น่าจะชัดเจนแล้ว และสำหรับเรื่องที่นายอัจฉริยะได้มีการกล่าวอ้างว่ามีตำรวจกองปราบปรามเรียกเก็บเงินจากกลุ่มผู้ต้องหาเป็นจำนวน 9 ล้านบาท ตนก็ได้เรียกนายอัจฉริยะและคนที่ให้ข้อมูลกับนายอัจฉริยะมาสอบปากคำ ซึ่งก็แล้วเสร็จแล้วและยืนยันว่าไม่ได้มีการจ่ายเงิน เพียงแค่ได้ยินข่าวมาจากคนใกล้ชิด ซึ่งก็เรียกว่าตอนนี้ไม่สามารถติดต่ออุปกรณ์ของคนใกล้ชิดคนดังกล่าวนั้นได้ ซึ่งจากการตรวจสอบก็ไม่พบพยานหลักฐาน และถ้าหากพบว่าตำรวจนั้นมีการกระทำดังกล่าวนั้นก็จะมีการลงโทษตามกฎหมาย และจากการสอบถามภรรยาของโค้ชแล็บและบอสพรก็พบว่าไม่ได้มีการเรียกรับเงินแต่อย่างใด และถ้าเกิดว่าพบก็จะไล่ไปดูกล้องวงจรปิดและมือถือ แต่ก็ปรากฏว่าไม่พบหลักฐานที่สามารถเชื่อมโยงได้ ซึ่งตนก็มองว่าในส่วนตรงนี้ทำให้ตำรวจสอบสวนกลางเสื่อมเสียชื่อเสียง และทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพก็กล่าวว่ามีการสอบปากคำไปแล้วกว่า 10,000 ปาก และยังมีการส่งเอกสารไปแล้วกว่า 5,800 ปาก และที่เหลือนั้นก็อยู่ระหว่างการสอบสวนความเรียบร้อยของเอกสาร ซึ่งถ้าหากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะมีการนำส่งทั้งหมดให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งจากการพูดคุยก็คาดว่าจะสรุปสำนวนทั้งหมดครบฝากสุดท้าย และจะต้องเสร็จให้ทันตามรอบระยะเวลา 48 วัน หรือถ้าไม่ทันตามกรอบระยะเวลาก็จะมีการปล่อยตัวผู้ต้องหา แต่ว่าไม่ได้มีการตัดสิทธิ์ในการฟ้องร้อง ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการเรียกตัวผู้ต้องหามาฟ้องเพิ่ม และถ้าหากมีคนมาช่วยปกปิดอำพรางก็จะมีการดำเนินคดีกับบุคคลนั้นต่อไป